สวัสดีค่ะ น้องขอเล่าขอเสนอหนังแนวอาชญากรรมระทึกขวัญ ชื่อเรื่อง The Stepfather พ่อเลี้ยงโหดโคตรอำมหิต คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาการสปอย หากท่านใดไม่อยากถูกสปอย กรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อน แต่หากท่านใดพร้อมรับชมการสปอย ก็เชิญไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งกำลังอาบน้ำ ย้อมผม โกนหนวด และเปลี่ยนสีคอนแทคเลนส์ เขากำลังจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ ก่อนออกไป เขาได้ลงมาชงกาแฟ กินขนมปังชิลอย่างสบายใจ ในขณะที่ทุกคนในบ้านหลังนี้ไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เขามองดูศพทั้งสามอย่างเย็นชา จากนั้นเขาได้ออกจากบ้านและขับรถออกไป ตัดภาพมาที่ตำรวจ ตอนนี้ตำรวจได้พบศพทั้งสามแม่ลูกแล้ว พวกเขากำลังพยายามสืบสวนหาผู้ต้องสงสัย คนแรกที่ถูกนึกถึง คือสามีเก่าที่ศาลมีคำสั่งห้ามเข้าใกล้ครอบครัว แต่เขาก็มีหลักฐานที่อยู่ตอนเกิดเหตุ คนต่อมาคือพ่อเลี้ยง ตำรวจพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเขา แต่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ตำรวจคาดว่าเขาอาจเคยก่อคดีแบบนี้มาแล้วเมื่อ3 ปีก่อน เขาใช้จ่ายทุกอย่างด้วยเงินสด ไม่มีเครดิตการ์ด ทำให้ไม่มีข้อมูลประวัติเขาเลย ปัจจุบัน ณ เมืองโอเรกอน ซึ่งขณะนี้พ่อเลี้ยงได้มาอยู่ที่เมืองนี้แล้ว พร้อมกับรถคันใหม่ เขามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต และเจอเข้ากับครอบครัวหนึ่งที่กำลังช้อปปิ้ง ลูกของเธอกำลังทะเลาะกัน พ่อเลี้ยงมองดู จากนั้นได้พูดให้คำแนะนำไป ผู้เป็นแม่ขอบคุณและได้พูดต่อไปว่าภรรยาเขาคงโชคดีที่มีสามีที่เข้าใจแบบนี้ เขาก็ตอบเธอไปว่าเขาเสียภรรยากับลูกไปเพราะอุบัติเหตุแล้ว คุยกันไปสักพัก ทุกคนก็แยกย้ายกันไป แต่ดูเหมือนผู้เป็นแม่จะประทับใจพ่อเลี้ยงอยู่หน่อยๆแล้ว จนตอนเอาของขึ้นรถ พวกเขาก็บังเอิญจอดรถใกล้กันอีก ผู้เป็นแม่ได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อเลี้ยง เธอแนะนำตัวว่าชื่อซูซาน เธอบอกเขาว่าเธอเพิ่งหย่า และชวนพ่อเลี้ยงไปกินพิซซ่ากันกับลูกๆของเธอ และแน่นอน พ่อเลี้ยงก็ตอบตกลง 6 เดือนต่อมา ไมเคิลลูกชายคนโตของซูซานได้กลับมาจากโรงเรียนฝึกทหาร ซูซานจัดงานปาร์ตี้ต้อนรับเขา ทุกคนเข้ามาทักทายไมเคิล จากนั้นซูซานได้แนะนำให้ไมเคิลรู้จักกับพ่อเลี้ยง ดูท่าทางไมเคิลไม่ค่อยชอบพ่อเลี้ยงสักเท่าไหร่ ในระหว่างปาร์ตี้ทุกคนต่างสนุกสนาน จากนั้นซูซานได้บอกพ่อเลี้ยงว่า เขาให้น้องสาวช่วยหางานให้พ่อเลี้ยง เป็นนายหน้าขายบ้าน เขาดีใจและได้บอกขอบคุณซูซาน พ่อเลี้ยงเดินมาหาไมเคิลและบอกให้ไมเคิลตามเขาไปที่ห้องใต้ดิน สักพักไมเคิลเดินไปที่ชั้นใต้ดิน เขาลงมาเปิดไฟดูก็เห็นตู้อยู่หลายใบ มีกุญแจล็อกอย่างแน่นหนา ระหว่างนั้นพ่อเลี้ยงเดินลงมา และบอกว่ามี2ตู้ที่เป็นของเขา ส่วนที่เหลือไมเคิลใช้ได้นะ พ่อเลี้ยงเดินไปเปิดตู้ และหยิบเตกิล่าออกมา เขาได้พูดปรับความเข้าใจและสานสัมพันธ์กับไมเคิล บอกว่าจะช่วยพูดกับซูซานว่าไม่ให้เขากลับไปที่โรงเรียนทหารอีก เช้าวันต่อมา พ่อเลี้ยงได้ไปโรงเรียนเก่าของไมเคิลและไปพูดคุยกับโค้ชทีมว่ายน้ำขอให้ไมเคิลกลับมาซ้อมที่นี่ได้ กลับมาถึงบ้าน เขาได้ให้กุญแจล็อกเกอร์กับไมเคิล ไมเคิลดีใจ เขาซาบซึ้งและบอกขอบคุณพ่อเลี้ยง ไมเคิลโทรเล่าให้แฟนฟัง ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกดีกับพ่อเลี้ยงขึ้นมาบ้างแล้ว เช้าวันต่อมา ขณะที่ไมเคิลและแฟนกำลังเล่นน้ำ แม่ได้ตะโกนบอกชอนว่าอย่าเล่นเกมเสียงดังอยู่หลายรอบ จนพ่อเลี้ยงเดินเข้ามาในห้องชอน และกดคอชอนอย่างแรง พร้อมกับหยิบรีโมทมาลดเสียงทีวี ชอนตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นพ่อเลี้ยงเดินลงมาข้างล่าง เขายืนมองดูไมเคิลกับแฟนจูบกันที่สระว่ายน้ำ และถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่กับซูซาน ถึงเวลาอาหารเย็น ชอนซึมลงไปอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนถาม แต่ชอนก็บอกว่าโอเค สักพักกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เด็กๆดีใจและวิ่งไปพร้อมกับเรียกพ่อ พ่อของพวกเขามารับไปอยู่ด้วย 2-3 วัน ซูซานเดินตามออกมาและบอกพ่อไปว่าอีก2 วันเด็กๆต้องไปแคมป์ให้รีบพามาส่ง ซูซานถามหาแฟนใหม่เขา เขาก็ถามหาพ่อเลี้ยง ทำให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบไม่สวยนัก เช้าวันต่อมา ป้าข้างบ้านได้อุ้มแมวมากดกริ่งหน้าบ้าน ทำให้ไมเคิลตื่นและลุกมาดู เพื่อนบ้านได้เอารูปสเก็ตคนร้ายมาให้ซูซานดู ซูซานก็ยืนยันไปว่าไม่ใช่พ่อเลี้ยง ซูซานกลับเข้ามาในบ้าน จากนั้นก็จามเสียงดัง เธอบอกพ่อเลี้ยงว่าเธอแพ้ขนแมว และบอกว่ามีเพื่อนบ้านได้ดูรายการทีวี เห็นภาพสเก็ตในทีวี และคิดว่าหน้าเหมือนพ่อเลี้ยง เธอเล่าไปพร้อมกับหัวเราะไป จากนั้นพ่อเลี้ยงก็ออกไปทำงาน ก่อนออกไป สีหน้าเขาเครียดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด พ่อเลี้ยงขับรถผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้าน เขาได้จอดทักทาย สีหน้าของเขาตอนนี้เหมือนมีแผนการร้ายซ่อนอยู่ ขณะที่ป้าเพื่อนบ้านกำลังให้อาหารแมวอยู่นั้น เสียงกริ่งหน้าบ้านของเธอก็ดังขึ้น เธอเดินมาเปิดประตู แต่ก็ไม่เจอใคร จากนั้นเธอเดินเข้ามาในบ้าน สักพักพ่อเลี้ยงที่แอบอยู่กลับโผล่มาจากด้านหลัง และทำร้ายเธอ ลากเธอโยนลงชั้นใต้ดิน จากนั้นพ่อเลี้ยงก็เดินลงมาเอามือปิดปากและปิดจมูกป้า จนขาดใจตาย ที่โต๊ะอาหารมื้อเย็นแม่และพ่อเลี้ยงได้ตำหนิไมเคิลเรื่องที่เขาสนิทสนมกับแฟนมากเกินไปไมเคิลไม่พอใจแม่เลยต้องเปลี่ยนเรื่องคุยจากนั้นแม่ได้จามขึ้นมาเธอจึงถามพ่อเลี้ยงขึ้นมาว่าป้าข้างบ้านมาบ้านเราเหรอพ่อเลี้ยงรีบบอกปัดไปว่าลูกค้าที่มาดูบ้านเขาพาแมวมาด้วยสักพักชอนกับเบธก็กลับมาและพ่อของพวกเขาได้เข้ามาในบ้านและชี้หน้าด่าพ่อเลี้ยงว่าอย่าแตะต้องลูกของเขาอีกพ่อบอกว่าพ่อเลี้ยงบีบคอชอนพ่อเลี้ยงปฏิเสธและบอกแค่เป็นการสั่งสอนเท่านั้นพ่อไม่พอใจจึงพุ่งเข้าทำร้ายพ่อเลี้ยงไมเคิลรีบมาห้ามพ่อแม่ได้ไล่พ่อออกจากบ้านไมเคิลจึงพาพ่อออกมาหน้าบ้านจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้พูดปรับความเข้าใจกัน แม่ได้ขึ้นมาคุยกับชอนชอนเสียใจคิดว่าไม่น่าบอกพ่อเลยทำให้เกิดเรื่อง จากนั้นพ่อเลี้ยงก็เดินเข้ามาและขอโทษชอนแม่ซาบซึ้งใจกับภาพที่เห็น รุ่งเช้าหน้าที่ทำงานของพ่อเลี้ยงน้องสาวของซูซานได้เอาเอกสารมาให้พ่อเลี้ยงกรอกเนื่องจากเขาขายบ้านได้เลยต้องมีข้อมูลเพื่อทำเรื่องเบิกจ่ายเงิน แต่ดูเหมือนพ่อเลี้ยงไม่ได้สนใจเอกสารนั้นเขาอ่านดูและเก็บใส่ลิ้นชักไป ตอนค่ำบนโต๊ะอาหารพ่อเลี้ยงได้บอกกับซูซานว่าเขาไม่ชอบงานที่ทำอยู่อยากหาสิ่งที่เขาถนัดทำมากกว่า ตอนนี้ทุกๆสิ่งที่พ่อเลี้ยงทำอยู่ในสายตาของไมเคิลทั้งหมดเขานิ่งเงียบและกำลังครุ่นคิด ซูซานกำลังจะออกไปข้างนอกเพื่อไปคุยเรื่องแต่งงานกับน้องสาวเธอพ่อเลี้ยงปฏิเสธที่จะไปด้วยผ่านไปสักพักพ่อได้มากดกริ่งหน้าบ้านถามหาเด็กๆพ่อบอกกำลังจะไปสนามบินเลยแวะมาหาลูกๆและถือโอกาสขอโทษพ่อเลี้ยงด้วยเรื่องวันนั้นพ่อเลี้ยงเชิญพ่อเข้ามาในบ้านและสักพักซูซานได้โทรมาถามว่าพ่อได้แวะมาไหมแต่พ่อเลี้ยงปฏิเสธและรีบวางสายไป จากนั้นพ่อได้ถามถึงเรื่องสถาบันที่พ่อเลี้ยงเคยเรียนพ่อบอกว่าได้ไปสอบถามมาแล้วทำไมพ่อเลี้ยงต้องโกหกด้วยพ่อเดินไปพูดไปเพื่อตามหาพ่อเลี้ยงแต่ก็หาไม่เจอ จู่ๆพ่อเลี้ยงก็โผล่มาทางด้านหลังและเอาแจกันทุบหัวพ่อจนสลบและล้มลง ไมเคิลได้ยินเสียงบางอย่างเขารีบปิดเสียงเกมและลุกขึ้นมาดูจากนั้นก็กลับไปนั่งเล่นเกมต่อพ่อเลี้ยงจึงลากพ่อลงไปห้องใต้ดินจากนั้นพ่อเลี้ยงออกมานอกบ้านบอกให้แท็กซี่ที่รอพ่ออยู่ออกรถไปเลยพร้อมกับหิ้วกระเป๋าพ่อเข้าบ้านไป ที่ชั้นใต้ดินพ่อเลี้ยงกำลังยัดกระเป๋าพ่อใส่ไว้ในตู้ตัวของพ่อโดนมัดมือปิดปากนอนอยู่ที่พื้นตอนนี้พ่อเริ่มรู้สึกตัวแล้วขณะเดียวกันไมเคิลได้กดโทรศัพท์โทรหาพ่อแต่พ่อเลี้ยงรีบปิดเครื่องได้ทันไมเคิลจึงฝากข้อความไว้ จากนั้นพ่อเลี้ยงได้เอาถุงพลาสติกคลุมหัวพ่อไว้ไมเคิลเดินมาถึงหน้าประตูห้องใต้ดินพร้อมตะโกนเรียกพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงตอบกลับมาไมเคิลทำหน้าลังเลแต่ก็ได้เดินกลับขึ้นไป ตอนนี้พ่อได้ตายไปแล้วเนื่องจากขาดอากาศหายใจ พ่อเลี้ยงเล่นเกมอยู่กับชอน ซูซานกลับมาพอดี เขาจึงรีบเดินมาขอโทษซูซานทันที เรื่องที่เขาทำแจกันแตก ที่ห้องใต้ดิน พ่อเลี้ยงกำลังใช้โทรศัพท์ของพ่อส่งข้อความหาไมเคิลบอกขอโทษที่ไม่ได้มาหา ไมเคิลเสียใจ พยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล จากนั้นพ่อเลี้ยงก็เก็บมือถือพ่อใส่ไว้ในกระเป๋า และล็อกอย่างแน่นหนา เช้าวันต่อมา พ่อเลี้ยงเห็นรถตำรวจอยู่หน้าบ้าน บุรุษไปรษณีย์ได้บอกว่า ป้าข้างบ้านตายแล้ว เกิดอุบัติเหตุ ตำรวจเพิ่งเจอศพเธอ ไมเคิลดูอยู่และได้ยินเช่นกัน เข้ามาในบ้าน พ่อเลี้ยงเล่าให้ซูซานฟังว่าป้าที่เลี้ยงแมวตายแล้ว ตกบันไดคอหักตาย ไมเคิลฟังเขานึกสงสัยและเริ่มรู้สึกแปลกๆ ตอนสายวันเดียวกัน แฟนของไมเคิลได้เอาเอกสารสมัครเรียนมหาวิทยาลัยมาให้ไมเคิลกรอก ไมเคิลพูดถึงเรื่องป้าข้างบ้านว่ามันแปลกๆ เธอมาบอกแม่เรื่องภาพสเก็ตคนร้ายในรายการทีวี ต่อมาเธอก็ตาย และพ่อเลี้ยงรู้ได้ยังไงว่าเธอคอหักตาย ทั้งๆที่บุรุษไปรษณีย์ไม่ได้บอกอะไรเลย แต่แฟนไมเคิลก็ได้ปลอบใจไปว่าเขาคิดมาก ขณะที่ไมเคิลและแฟนกำลังว่ายน้ำอยู่นั้น พ่อเลี้ยงก็มายืนอยู่ตรงขอบสระและบอกว่าเขาจะออกไปรับชอนกับเบธและให้ไมเคิลอยู่บ้าน อีกสักชั่วโมงเขาจะกลับมา พ่อเลี้ยงขับรถออกไป ไมเคิลจึงตัดสินใจพาแฟนขึ้นมาค้นดูของพ่อเลี้ยงบนห้อง แต่ซูซานกลับโทรบอกพ่อเลี้ยงว่าเธอซื้อของเสร็จแล้วและจะไปรับลูกเอง พ่อเลี้ยงจึงเลี้ยวรถกลับบ้าน พ่อเลี้ยงมาถึงบ้านไม่เจอไมเคิลที่สระว่ายน้ำ เขานึกเอะใจจึงรีบเข้ามาดูในบ้าน เขามองเห็นรอยเท้าที่เปียกน้ำจึงเดินตามไป จนมาถึงข้างบน เขาคอเรียกไมเคิล ไมเคิลไม่ได้อยู่ในห้อง จากนั้นพ่อเลี้ยงเดินมาที่ห้องเขา เขาสังเกตเห็นว่าของบางอย่างได้วางผิดตำแหน่งไป และในตู้เสื้อผ้า ไม้แขวนก็ขยับ เหมือนมีคนเพิ่งออกไป สักพักก็มีเสียงไมเคิลกับแฟนหัวเราะกันที่สระว่ายน้ำดังแว่วๆมา ตกกลางคืน ไมเคิลโทรคุยกับแฟน เขายอมรับว่าเขาคงคิดมากไป สักพักพ่อเลี้ยงก็เข้ามาและทำท่าขู่ไมเคิลเหมือนจะบอกให้รู้ว่าเขารู้เรื่องที่ไมเคิลแอบเข้าไปในห้อง และยังขู่อีกว่าคงไม่อยากกลับไปอยู่ที่โรงเรียนทหารอีกสินะ จากนั้นก็ออกจากห้องไป ตกดึกไมเคิลแอบลงมาเปิดคอม หาเว็บไซต์รายการทีวีที่ป้าข้างบ้านเคยพูดถึง เขาแปลกใจมากที่คอมจำเว็บไซต์นี้ได้ แสดงว่าเคยมีคนเปิดมาดูแล้ว และเขาตกใจมากกับภาพสเก็ตของคนร้าย รุ่งเช้า เขาเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง และขอให้แฟนดูภาพสเก็ต แฟนไมเคิลดูและบอกไม่น่าใช่ อย่าไปคิดมาก ตกกลางคืนพ่อเลี้ยงได้ใช้โทรศัพท์ของพ่อส่งข้อความหาไมเคิลทุกอย่างเรียบร้อยดีอีก 2-3 วันจะโทรหาแต่ไมเคิลก็ได้โทรกลับมาทำให้เสียงโทรศัพท์ของพ่อดังและไมเคิลได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาจากห้องใต้ดินพ่อเลี้ยงพยายามปิดเครื่องในขณะที่ไมเคิลก็รีบลงมาดูสักพักไมเคิลเจอพ่อเลี้ยงคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องนั่งเล่นไมเคิลถามหากุญแจห้องใต้ดินพ่อเลี้ยงตอบกลับมาว่าเขาก็หาอยู่เหมือนกันซูซานกลับมาจากซื้อของพอดีพ่อเลี้ยงจึงมาช่วยซูซานเก็บของระหว่างนั้นไมเคิลก็ได้แอบถ่ายรูปพ่อเลี้ยงมาใบหนึ่ง ตอนค่ำแม่จะออกไปส่งชอนกับเบธเพื่อไปแคมป์พ่อเลี้ยงไม่ไปด้วยตอนนี้ไมเคิลรู้สึกแปลกๆเขาจึงหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่ารูปที่เขาแอบถ่ายพ่อเลี้ยงได้หายไปแล้ว เขาเล่าให้แฟนฟังไมเคิลสงสัยว่าพ่อเลี้ยงต้องซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในห้องใต้ดินแน่ๆตกกลางคืนน้องสาวซูซานได้ส่งเมลหาซูซานพูดถึงความไม่ชอบมาพากลของพ่อเลี้ยงแต่โชคร้ายที่คนอ่านเมลกลับเป็นพ่อเลี้ยงเขาอ่านและลบมันทิ้งและแน่นอนถึงคราวของน้องสาวซูซานแล้วคืนนั้นเธอถูกพ่อเลี้ยงฆ่าตายด้วยการกดน้ำในสระว่ายน้ำบ้านของเธอนั่นเอง ซูซานกลับมาถึงบ้านถามพ่อเลี้ยงว่าน้องสาวเธอโทรมาไหมพ่อเลี้ยงก็รีบปฏิเสธไป ขึ้นมาบนห้องพ่อเลี้ยงเอายานอนหลับให้ซูซานกินจากนั้นเขาได้เตรียมทำการบางอย่าง ตอนนี้ไมเคิลและแฟนกลับมาถึงหน้าบ้านเขาบอกว่าจะแอบลงไปที่ชั้นใต้ดินให้แฟนดูต้นทางให้ เขาใช้ชะแลงงัดตู้ตู้บานแรกไม่เจออะไรแต่บานที่สองเขาเจอเข้ากับกระเป๋าของพ่อไมเคิลรีบค้นดูก็เจอเข้ากับโทรศัพท์พ่อที่พังเละไมเคิลมองไปที่ตู้แช่และตัดสินใจงัด พอเปิดขึ้นมาเขาต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นศพของพ่อถูกแช่อยู่ในตู้ ทางด้านแฟนไมเคิลตอนนี้เธอโทรหาไมเคิลไม่ติดเลยตัดสินใจลงมาตามหาพ่อเลี้ยงมาเจอเธอเข้าเขาชกเธอจนเธอสลบไปพ่อเลี้ยงลากแฟนไมเคิลมาในบ้านและกำลังเตรียมอาวุธอยู่ๆแม่ก็ตื่นขึ้นและเดินลงมาพ่อเลี้ยงตกใจและสติแตกตะโกนใส่เธอจากนั้นก็ถือมีดขู่และได้วิ่งเข้าหาเธอเพื่อทำร้ายทางด้านไมเคิลตอนนี้ออกมาจากห้องใต้ดินได้แล้วและได้มาเจอกับแฟนของเขานอนเจ็บอยู่ส่วนซูซานตอนนี้วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนและได้ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำขณะที่พ่อเลี้ยงตามมาและพยายามพังประตูเข้าไปแม่ได้หยิบเศษกระจกขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวระหว่างที่พ่อเลี้ยงกำลังจะใช้มีดแทงซูซานก็ฉวยโอกาสเอาเศษกระจกแทงเข้าไปที่คอพ่อเลี้ยงเขาเจ็บปวดจากนั้นก็ล้มลงในอ่างอาบน้ำและนิ่งไป ซูซานอึ้งช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไมเคิลขึ้นมาบนบ้านและได้เจอกับแม่ ขณะที่พ่อเลี้ยงก็ได้ฟื้นขึ้นมา และพยายามไล่ฆ่าทุกคน ทุกคนหนีขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา พ่อเลี้ยงตามขึ้นไปและได้ต่อสู้กัน สักพักแฟนไมเคิลและซูซานได้ทะลุฝ้าเพดานตกลงไปชั้นล่าง ไมเคิลสู้กับพ่อเลี้ยงจนทะลุหน้าต่างออกไปนอกบ้าน พ่อเลี้ยงพลาดท่าจนตกจากหลังคา ไมเคิลไปชะโงกดู แต่สุดท้ายถูกพ่อเลี้ยงดึงจนร่วงลงไปกระแทกพื้นทั้งคู่ ไมเคิลถูกพาตัวส่งโรงพยาบาล เขาอยู่ในอาการโคม่าถึงเดือนกว่าๆ พอฟื้นขึ้นมา เขาก็ถามหาพ่อเลี้ยง แม่จึงบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ตอนตำรวจมาถึง เขาก็ได้หายตัวไปแล้ว ตัดภาพมาที่ร้านขายอุปกรณ์แห่งหนึ่ง ตอนนี้พ่อเลี้ยงได้เจอกับครอบครัวใหม่ที่เป็นเป้าหมายของเขาแล้ว ขอให้ครอบครัวนี้โชคดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ The Stepfather หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่เป็นมุมมองของพวกเราช่องน้องขอเล่า หากมีข้อติชมสามารถเม้นพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบ และพวกเราอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย